One News ตรงไป ตรงมา
เกิดอะไรขึ้นมาติดตามนะครับวันนี้จับประเด็นกันเรื่องเส้นทางสายเศรษฐกิจเกี่ยวกับรถไฟไทยกับจีนแล้วก็ไทยกับญี่ปุ่นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเอาไทยกับญี่ปุ่นก่อนนะครับที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพิ่งมีมตินะครับ
ค่ะ
เห็นชอบบันทึกความร่วมมือด้านระบบรางระหว่างไทยกับญี่ปุ่นโดยจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ไปลงนามกับญี่ปุ่นในช่วงที่ทีมเศรษฐกิจของไทยเดินทางไปโรดโชว์ที่ญี่ปุ่น ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เส้นทางนี้นะครับไทยกับญี่ปุ่นเป็น เส้นทางรถไฟ รางขนาดหนึ่งเมตรนะครับตั้งแต่กาญจนบุรีกรุงเทพแหลมฉบังไปสระแก้วนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ เราจะมีทางรถไฟสายคมนาคมสองเส้น หนึ่งก็คือไทยกับญี่ปุ่นเดี๋ยวจะไปบันทึกลงนามความร่วมมือแล้วก็ว่ากันไปตามแผนในช่วงเวลานี้กำลังเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเส้นทางรถไฟไทยกับจีนนะฮะท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าเป็นเส้นทาง จากแหลมฉบังได้ด้วยนะครับจากกรุงเทพนะฮะจากเส้นมาบตาพุธนะครับนิคมอุตสาหกรรมนะฮะผ่านไปยังแก่งคอยโคราชไปขอนแก่นอุดรธานีหนองคายออกไปลาวได้เลย
โอ้นี่เส้นทางสายเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเลยนะคะ
สำคัญมาก แล้วจะทำให้เราเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทางรถไฟได้ด้วยเพราะว่าจีนเขาเป็นผู้ส่งออกสินค้ารายใหญ่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะฮะจากเราก็จะไปลาวมาผ่านเราก็จะมีอะไรตามมาอีกเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
การจ้างงานการอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าในที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารเหมือนกัน ทางกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ เร่งมาแล้วก็สอบถามมาว่าทำไมล่าช้าเหลือเกิน ถึงขั้นใช้คำว่าพลเอกประยุทธ์กังวลเลยนะครับเพราะว่าโครงการความร่วมมือลงทุนก่อสร้างทางรถไฟไทยจีนเส้นทางนี้ เส้นทางหนองคายโคราชแก่งคอยมาบตาพุธเนี่ยนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งแก่งคอยกรุงเทพ เจรจากันมาแปดครั้งนะฮะเจรจาตั้งแต่มกราคมสองห้าห้าแปดต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ยังไม่ได้ข้อสรุปเลย สรุปแล้วกระทรวงคมนาคมรายงานว่ามีปัญหาแบบนี้ครับเส้นทางนี้มูลค่าโครงการทั้งหมดที่เราจะลงทุนร่วมกันระหว่างไทยกับจีนเนี่ยนะฮะ เราตั้ง งบประมาณไว้สี่แสนล้านบาท
โอ้โห
ครับ
แต่มาถึงณขณะนี้จีนบอกว่ามันคงต้องใช้สักห้าแสนล้านบาท
ค่ะ
โอ้
อืม
แต่เราต้องไปหาเงินกู้นะ
แล้วเราต้องกู้
อืม
เราไม่ได้มีเราไม่มีเงินสดจะเอาไปลงตรงนั้น
จากจีนหรือเปล่า อ๋อ
ก็คุยกันไว้ว่าเราจะกู้จากจีนนั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อ
แต่จีนบอกว่าจะให้กู้ ดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้า
ค่ะ
เราบอกว่าขอร้อยละสองได้ไหม
อืม
อ๋อ
นะฮะ
ขอลดหน่อยดอกเบี้ยค่ะ
ใช่ จีนบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเคยไปทำเส้นทางแบบนี้กับทางลาวมาแล้ว
อืม
อ๋อ
นั่นนะเขาให้กู้แล้วให้ดอกเบี้ยร้อยละสามนะ
อืม
ของเราเนี่ยถือว่าถูกแล้วให้
อืม
สองจุดห้า
ครับ
อืม
พลเอกประยุทธ์เลยบอกว่าให้คุณสมคิดรัฐมนตรีรองนายกด้านเศรษฐกิจไปเจรจากับจีนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ายังแพงแบบนี้เดี๋ยวไปหาแหล่งเงินกู้จากที่อื่นแทน
อืม
ค่ะ
ส่วนที่ว่ามูลค่าเพิ่มสูงจากสี่แสนล้านแล้วจีนบอกว่าเป็นห้าแสนล้านเนี่ยก็เพราะว่ามันมีบางจุดนะฮะที่ทางเรามองว่าพอผ่านเขาแล้ว
ค่ะ อืม
มันอ้อมไปทางลาดก็ได้
อื
อืม
ม
แต่จีนบอกว่าเจาะเป็นอุโมงค์ไปเลยดีกว่า
อ๋อ
ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายอีกเพิ่มคอสอีกอ๋อค่ะ
ใช่ ก็เลยยังเจรจากันไม่เสร็จสักที
ค่ะ
ก็รอไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
One News ตรงไปตรงมา